เหี้ยแม่งหมดปัญญา
ปัญญาอะไร
แม่งเป็นเหี้ยแม่งเจอแต่ละปัญหา แม่งมีปัญหาที่ rack แต่คือกูเช็คแล้ว rack มันไม่เจ๊งมันเป็นบ้างไม่เป็นบ้างเว้ย
แล้วไง
ปวดหัวเลยเหี้ยไปเปลี่ยน rack ชุดหนึ่งแม่งของหกสามอ่ะเกือบสามแสน
เปลี่ยนมาแล้ว
เป็ดเออไม่ยังยังยัง
อ๋อ
ก็คือพูดง่ายๆว่าอาการอ่ะแม่งเหมือน rack เสียเว้ย
แล้วเจอยังสรุป
ยังแม่งตอนแรกก็กูกูนั่งไล่สายกาวอยู่นะไล่แม่งทุกอย่างเลยหรือประกอบไปหมดละส่งรถแค่นั้นแหละลูกค้าบอกให้ไฟโชว์แต่กูเจอเหมือนกันทีสองที
รื้อใหม่ เฮ้ยด้วย
นะ ไอโชว์ที่ แม่งแหลกก็ทำงานปกติ
แหลกแหลกนี่คืออะไรแหลก
แต่คอพวงมาลัยไงไอ้แหลกมันจะอยู่ข้างในว่าไอ้ถ้าเป็นคัน
อ๋อ
ซี แอล เอส ไอเนี้ยหกสามอ่ะมันจะเป็นแหลกไฟฟ้า
อ่า อ๋อ
เออมันจะมีโมดูลควบคุมอยู่
อืม
ไม่เสร็จสักที
บอกอีกทีรุ่นนี้คืออะไรนะ
ซี แอล เอส หกสาม
คือสามเบนซ์
ดับเบิลยูสองหนึ่งแปด ก็เดี๋ยวต่อไปรื้อมอเตอร์มาดูดิ
อืม
เพราะว่าตอนแรก <laughs> เขาไปลุยน้ำมาเว้ย อ่าแล้วมันถึงเป็นแต่ครั้งนี้กูกลัวไอ้มอเตอร์ไอ้น้ำอ่ะเข้าไปในมอเตอร์แต่เขาลุยเป็นปีแล้วนะ
อ๋อ อืม
เออจนหน้าฝนอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยเออเขาทนใช้มาเรื่อยๆเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาย
แล้วมันมีผลเลยปะ
มีเด็กก็คือมอเตอร์
อืม
power ของ rack อ่ะมันไม่ทำงานพวงมาลัยก็จะหนัก ขี่ๆอยู่เงี้ยพอมันขับเร็วๆอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
พวงมาลัยแม่งแข็งโป๊กขึ้นมาเนี่ย
อืม
เหี้ยแล้วมันเลี้ยวไม่ไปเลยอย่างเงี้ยตายห่าพอดีอ่ะมีแต่งานยากๆแม่ง e36 กูจะไม่เสร็จสักทีก็อย่างนี้แหละมีแต่งานมึงดูเด ในคันหนึ่งเหมือนนั่นนะจอดอยู่อะคือลูกค้าเขาอยากได้ดังๆดังหูแตกคันนี้กูบอกเลย
แต่ไม่ ไปดูดิพาไปดูดิ
ยี่เนี่ยดังหูแตก ยิง
คำว่าดังคือท่อดัง
เออเขาอยากได้ท่อดังๆอุ้ยเหี้ยหมดปัญญาเลย
แล้ว
แค่นี้ก็ดังแบบดังเหี้ยๆแล้วอะ
คือมันเป็นเครื่องเขาเป็นเครื่องยนต์เดิมทุกอย่างเดิมหมด
เอามามาคันนี้คันนี้ก็มีรื้อเครื่องทำเกียร์กับกูไปเขาเพิ่งทำเสร็จไปพักหนึ่งละแล้วก็ทำเครื่องทำเกียร์อันนี้มันเป็น
อืม
M วีแปด
อืม
เหมือนกับคันดำเมื่อกี้แหละ อ่าเหมือนกับเบนซ์นั่นแหละแต่อันนี้มันจะเป็นเครื่อง
อ๋อ
สี่พันสี่ ไอ้ค่า
เล็กลงมาหน่อย
M ใช่เล็กลงมาหน่อย อันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็ปวดหัวที่ผายเลยอันนี้ก็
คืออยาก
กล่อง อี ซี ยู พัง แต่ไม่มีใครทำได้ปวดหัวเหมือนกัน
ครั้งคันนี้
เรื่องนี้เสร็จแล้วเสร็จตั้งนานแล้ว
อ๋อ เห็นตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ได้เสร็จตั้งแต่ครั้งที่แล้วละแต่ฝากจอดไว้ก่อน
อืม เอาจอดไว้ก่อน
อันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปแก้ถ้อยเสียใหม่ให้มันดังขึ้น
อ๋อ
ไม่ต้องสตาร์ทหรอกเกรงใจคนเหล่านี้ ดัง มืดหน่อย parking zone กู
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะคันนี้
แล้วสันไปทำเบรกมือ ไปทางกับลูกพี่จักรทิศออส
อืม
แกทำเบรกมือให้
คันนี้อุ้ย
ตั้งนานแล้วไงตั้งแต่เป็นโครงมึงจำได้ไหม ปีที่แล้วที่มึงมาถ่ายกูครั้งแรกอะ จำได้ไหมที่เป็นซากสีน้ำเงินอะ
อ่าเอาคันข้างหน้านะ
เป็นซากทิ้ง เออใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้นี่ดัสสันคันที่จอดอยู่ข้างหน้าโกดังตรงนี้แหละปีที่แล้วอ่ะปีหนึ่งพอดีเลย
ไม่แน่ใจว่ะแล้วคันสีสีฟ้าปะ
ใช่สีฟ้าผู้ผู้สนิมสนิมอ่ะ
จอดหน้าหน้า
จอดในหน้าอู่ท้ายเหินเหินอ่ะ นี่แหละ
เนี่ยคันนี้เหรอ
เออนี่แหละเสร็จหมดแล้วทุกอย่างตัวถงตัวถัง
โอ้โห
เครื่องเกียร์เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว โฟล์คซิโรโค
อืม
โฟล์ควาเกน
โอเคเลย
เนี่ย ภาษาเยอรมัน โฟล์ควาเกนสำเนียงเยอรมัน
ไปยืนไปยืนข้างยักษ์วะ มันทำอะไรคันนี้มันทำอะไร
ประกอบเครื่องใหม่เปลี่ยนเครื่องพูดถึงไม่ได้ประกอบเครื่องเปลี่ยนเครื่องใหม่ลูกค้าขับมาเครื่องเก่าเจ๊งบง
อ๋อ
เจ๊งจนซ่อมไม่ได้อะ
ถามยักษ์ด้วยทำอะไรไปบ้างแล้วคุณยักษ์ครับ
เปลี่ยนเครื่องใหม่ ท่อนงท่อน้ำ
เออ
ใหม่หมด
ท่อลงท่อน้ำใหม่หมด
ไม่ได้ถามมึงถามยักษ์
เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเลย
เล่นกับหมาก็ได้
เออ
ยักษ์กะลาด
ยักษ์เออ วันนี้ไม่ทำอะไรแล้วก็เดินเล่นอย่างเดียว
คุยกับหมา
เดินคุยโทรศัพท์ทั้งวัน เหี้ยระดับสั่งการมึงไม่รู้เหรอ
อ๋อ โชว์โชว์สปอนเซอร์หน่อยสปอนเซอร์
เอามอเตอร์เหี้ยซื้อเต็มทุกบาทให้ยักษ์ลุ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 
เข้าได้นะครับ
เออเข้าได้ยี่ห้อเหี้ยอะไรก็ได้มาก่อน
เข้าได้นะครับ เข้าได้นะครับ แล้วข้างในข้างในทำอะไรออดี้มีอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ยกเครื่องเกียร์เหมือนกันทำ
เครื่องเกียร์เหมือนกัน
อืมใช่แต่อันนี้เกียร์พังเฉยๆซ่อมเกียร์
เกียร์พังเกียร์พัง
อ่าแต่ออดี้เวลาผ่าเกียร์มาทีก็ต้องยกทั้งเครื่อง
เพราะว่า
เหมือนกันมันเอาเอาเกียร์ออกลำบากไม่งั้นเดี๋ยวตัวถงตัวถังอะไรมันบี้ไง
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นแตกแม่งลามยกแม่งลงมาทั้งเครื่องทั้งเกียร์ แล้วค่อยมาแยกเกียร์เอาอีกทีหนึ่ง
อืม ช่างไปครับตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
ก็เสร็จแล้วครับเครื่องคันนี้มาทำอะไรครับ
อ่าทำเกียร์ครับ
ทำเกียร์
เกียร์รั่ว
อืม
แกพูดไทยไม่ค่อยชัดใช่ครับ
อ๋อ
เออจะเป็นจะเป็นที่อ่าช่าง import มาจากออสเตรเลีย
อ๋อครับอ๋อเป็น
ปกติแกอยู่ออสเตรเลีย
อ๋อ
ใช่ แล้วแกก็มีภรรยาที่ญี่ปุ่น
อืม
อ่าใช่แกจะเป็นอย่างนี้แหละ
เวอร์ไวเลยเนี่ย
worldwide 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 แกจะมีภรรยาที่ที่ญี่ปุ่นปกติชื่อเตนิคุ
แต่นี่คือ
อ่าแต่บ้านเราก็จะเรียกช่างเตเล็กๆปกติเนี่ยเป็น technician เตนิคุ
ช่างเลยอืม แต่นี่คือ
เออเตนิคุ
เตบอกเตบอกกูไม่ฟังกูไปดีกว่า และคันนี้ได้แต่ใดมาครับ
ตัวลูกค้าฝากซ่อม
อืมคันที่ไปซื้อ
ใช่
ข้าวมันไก่
ซื้อข้าวมันไก่ก็ test ไง
อ่าเทส
เออมันสตาร์ทติดแล้วก็ไป test
เนื้อปิ้งไก่เมื่อกี้ ประมาณนี้นะครับโอ้ ในช่วงยุคโควิดรอบที่สาม
ใช่จะเจ๊งเลยไอ้สัตว์
พูดพูดเหมือนคลิปแรกเลย <laughs>
เออคลิปแรกก็จะเจ๊งคลิปนี้ก็จะเจ๊งเจ๊งเพราะทำไม่ทันนี่แหละเฮียไม่ได้เจ๊งเฮียเลย ใช่ไหมแต่ละงานกูขอร้องเถอะเอางานแบบง่ายๆมาให้บ้าง ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอากาศกรองแอร์
อ่า
เปลี่ยนลูกหมาก
อ่า
ยางรั่วป่ายางเงี้ยมึงเอามาเลยชอบ ไม่ใช่เฮียเลยไม่รู้เครื่องแตกเกียร์พัง ชาร์ปละลายเอาเนี่ยโทรมาอีกแล้ว ฮัลโหลครับ
กูถามช่างยักษ์ด้วย ชอบงานแบบไหนครับ
สบายสบายอย่างที่เขาบอกเลย วันนี้ไม่ไหว ประสาทจะกินละ
ยักษ์ตอนยักษ์ อู่ก็ประมาณนี้แหละไม่ค่อยมีอะไรมีแต่ซ่อมซ่อมซ่อมถ้าอู่ไปทำอย่างอื่นก็ไม่ใช่อู่แล้วไอ้เหี้ยเออก็มีแต่ทำรถประมาณนี้แหละทุกวัน ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดเหี้ยอะไรกดมีเหี้ยอะไรมึงกดไปให้หมดเลย โอเค
เออบ๊ายบาย